ครับ สวัสดีครับน้องๆนิสิตทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรานะครับ และก็มีความดีใจมากเลย ที่น้องๆมีความสนใจในชมรมสมาธิเพื่อชีวิตของเรา จากที่เพื่อนๆของอาจารย์ที่อาจารย์เรียนมาเนี่ย พวกเพื่อนๆที่ทำสมาธิเนี่ยปรากฏว่า ผลการเรียนมันไม่น่าเชื่อเลย เขาจะค่อนข้างจะได้ ผลการเรียนที่ดี อย่างที่หนึ่งในห้องของอาจารย์เขาก็ทำสมาธิทุกวันเลย ซึ่งแต่ก่อนตอนสมัยที่อาจารย์เรียนอาจารย์นึกไม่ถึงเลยว่า สมาธิเนี่ยจะทำให้ผลการเรียนของเขาดีได้ถึงขนาดนี้ เมื่อได้ทำสมาธิแล้วก็ได้นึกย้อนลงไปแล้วนั่น มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกินเลยเลย เราไม่ได้เสียเวลามากเลย เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ สมาธิเนี่ย ก็จะทำให้จิตใจของเรา มีการปรุงแต่ง และการได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาเสมอ ในนามของที่ปรึกษาชมรม ซึ่งอาจารย์ก็อยู่ที่คณะแพทย์นะครับ ก็มีความยินดีที่จะ ต้อนรับ น้องๆลูกศิษย์ทุกๆคนที่เข้าสู่ชมรมของเรา ชมรมของเรานี่มีพี่ๆ เพื่อนๆที่มีความตั้งใจ ที่จะทำให้ชมรมนี้มีความอบอุ่น ให้ความอบอุ่นนั้นแผ่กระจายไปถึง เพื่อนๆน้องๆนิสิตทุกๆคน
ต้องอ่านตำรานอนดึกตื่นเช้าต้องกวดวิชาต้องเป็นคนดีเป็นคนพิเศษต้องทัน
สมาธิก็นำไปใช้ในการแบบเวลาขึ้นวอร์ดอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเห็นคนไข้อย่างเงี้ยตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้น แต่พอเรานำสมาธิมาใช้อะไรเงี้ยค่ะจดจ่อกับสิ่งที่ทำอย่างเงี้ยก็เวลาแทงเข็มก็ถูกจุดมากขึ้น คนไข้ก็ได้รับบาดเจ็บน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าชีวิต วัยรุ่นของเราเนี่ยครับในสังคมเมือง เป็นสังคมที่แบบวันๆก็เอาแต่เที่ยวเล่นนะครับเลยครั้งหนึ่งก็เลยมีพี่อ่ะมาชวน ชวนว่า ถ้าลองมานั่งสมาธิดูชีวิตเราก็อาจจะเปลี่ยนไปดีครับในการนั่งสมาธิครับทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะมีคิดอะไรได้ได้หลายอย่าง
อืม ชมรมนี้อยู่กันแบบครอบครัว มีความอบอุ่นให้ซึ่งกันและกัน
ได้รับรู้ถึงการนั่งสมาธิที่เราสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ
คือประสบการณ์อะหาไม่ได้จากชีวิตในสังคมเมือง
ถ้าเขาไปแนะนำหรือว่าไปพูดว่าให้ชวนมาคืออย่าอย่าไปเชื่อนะครับ ให้ลองมาเองครับแล้วจะรู้ว่าสมาธิเป็นยังไง
มาบนเส้นทางตรงนี้น้องโชคดีมาก พี่ก็อยากให้น้องๆได้รับความสุขที่พวกพี่ได้รับมา ฝากถึงน้องๆเรื่องของชมรม มาช่วยพี่สานต่อ ให้สว่างไสว
ขอบคุณพี่ๆที่คอยดูแล แล้วก็คอยฝึกระเบียบวินัยให้ ให้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆด้วยเพื่อนๆที่คอยเตือนกันคอย คอยบอกกันในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็คอยชักชวนกัน นั่งสมาธิแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีความอบอุ่นที่มาค่ายนี้ค่ะ